จากการทำงานของกรรมการกพรเกี่ยวกับเรื่องฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ในช่วงประมาณ สาม ปีที่ผ่านมา เราก็ได้ข้อสรุปบทวิเคราะห์ชัดเจนว่าปัญหาเรื่องฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยเป็นปัญหาที่เป็นปรากฏการณ์เหมือนกับบนยอดภูเขาน้ำแข็ง เรื่องแรกที่เกี่ยวโยงกับเรื่องของระบบราชการโดยตรงเลย ก็คือปัญหาในระบบแผน ระบบงบประมาณ ระบบการทำงานร่วมกันระหว่างหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง ส่วนที่สองก็เป็นปัญหาในเรื่องของความยากจน ความเหลื่อมล้ำ โดยเฉพาะเรื่องของการขาดสิทธิความมั่นคงในเรื่องการใช้ที่ดิน ก็เป็นเหตุที่ทำให้เกษตรกรในจำนวนหนึ่งเนี่ยปลูกพืชในระยะสั้น เพราะว่าอยู่ในพื้นที่ป่า นะครับ เกรงว่าจะมีการจับกุมดำเนินคดีของเจ้าหน้าที่ภาครัฐ ส่วนที่สามนะครับเป็นปัญหาที่เกี่ยวข้องกับความไม่มีประสิทธิภาพของกลไกในการกำกับระบบตลาดเสรี ซึ่งก็เป็นเหตุทำให้มีการขยายตัวของพืชเศรษฐกิจเข้าไปบุกรุกในพื้นที่ป่า พื้นที่ต้นน้ำนะฮะเพื่อหวังที่จะได้กำไรเราพบจากข้อมูลภาพดาวเทียมย้อนหลังไป สิบ ปี รวมทั้งข้อมูลที่เกิดขึ้นเมื่อตอนต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยนะครับ การเผาส่วนใหญ่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เกิดขึ้นในพื้นที่ป่า ถัดมาก็จะเป็นพื้นที่เกษตร ถ้าเป็นกรณีข้าว ตอนนี้อยู่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ กรณีข้าวโพดเนี่ยเป็นเรื่องที่ขยายตัวมากขึ้น ขยับเป็น สิบสองเปอร์เซ็นต์ ส่วนกรณีอ้อยครับ ตอนนี้อยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็มาจากการจัดการของกรรมการอ้อยและน้ำตาล การจัดการของรัฐบาลที่มีมาตรการนะครับ รับซื้ออ้อยที่ไม่เผาให้ อินเซนทีฟ ก็เลยเกิดการปรับเปลี่ยนในทิศทางที่ดีขึ้น แนวคิดของการจัดการลด สาเหตุของแหล่งกำเนิดฝุ่น นะในช่วงของ แปด เดือนก่อนที่จะมีสถานการณ์ฝุ่นในช่วง สาม เดือน สามารถออกแบบในการป้องกัน แล้วก็ลดสาเหตุการเกิดฝุ่น คือช่วงเวลาสำคัญที่สุดครับ ที่เราจะต้องปรับเปลี่ยนระบบแผนและระบบงบประมาณ เพื่อนำไปสู่การลด ปัญหาตั้งแต่สาเหตุต้นทาง และต้องมีกลไกการทำงานต่อเนื่องที่สามารถบูรณาการการทำงานข้ามกรม ข้ามกระทรวง ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดให้ได้ ทั้งหมดนี้เป็นข้อเสนอที่กรรมการพัฒนาระบบราชการให้ความเห็นชอบ แล้วก็จะเดินหน้าไปสู่การปรับปรุง เพื่อแก้ไขปัญหาทั้ง สาม สาเหตุรากฐานที่ทำให้เกิดปัญหาฝุ่นพิษ พี เอ็ม สองจุดห้า ของประเทศไทยครับ